ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวฮาโลวีน
มารีวิวอะไรคะวันนี้
ธีมฮาโลวีนนะคะ
ธีมฮาโลวีน
ของที่ผมซื้อมาได้ผมจะเปิดให้ดูก่อน
โอเคมารีวิวกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ
ว่าอะไร
วันนี้มารีวิวบนรถป๊าป๊าเลยนะคะ
ใช่ ดูของก่อน
ไหนมีอะไรบ้างคะ
มีหัวกะโหลกน่ากลัวไหม
โคมไฟหัวกะโหลก
ให้ดูนะ
มันเปลี่ยนเรื่องแสงได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว้า
บ้านผีสิง
ว
มีบ้านผีสิงด้วย
หัวกะโหลกอาศัยอยู่ในบ้านผีสิงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เป็น
ไหนโชว์ใกล้ๆหน่อย ชาดาอย่างนี้นะคะ
ปิดก่อนจุ๊บ
ไหนอันต่อไปเนี่ยมาตั้งเรียงไว้ก่อน
ใช่
ตั้งเรียงไว้ตรงนี้นะคะตรงหน้ารถเดี๋ยวดีก่อน
อันต่อไปคือโคมไฟภาพเกณฑ์
โคมไฟพับเก้นเหรอคะ โอ้ระวังระวังไหนเปิดโชว์หน่อย
เปิดชุบนี้ ก็เป็น เงี้ยเชิดนี่
ว้าว
จุ๊บ
สวยจังเลย
ถ้าถึงวันฮาโลวีนแล้วผมก็จะไปด้วย
ฮาโลวีนแลมใช่ไหม ฮาโลวีนแลม
ฮาโลวีนเนี่ย
โคมไฟฟักทองผีสิง ต่อไปเป็นอะไรคะเนี่ยมาฝากน้องไว้ก่อน ต่อไปเป็นอะไรคะ
โคมไฟ
ต่อไปเป็น
โคมไฟพับเกน
พับกินใหญ่เหรอคะ
พับเกนใหญ่
Big Big Pumpkin เปิดดูสิคะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ชิ้นพับเกน
ร้อนมาก
มันก็มีเสียงเลย
ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินเสียง น่ากลัวมาก ผีพับเกน
เขาหัวเราะยังไง ไหนน้องให้น้องโชว์ใกล้ๆสิ
มันขยับ
นี่หน้าตาของมัน
โคตรหลอน
ร้อนมาก
ต่อไปก็เป็นกัตตะก้าฮาโลวีน
ว้าวไม่ใส่ขนมมาไม่ใส่ ของที่เราชอบ ใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้ซื้อจากที่ไหน ทีมฮาโลวีนของเรา
เฮ้ยยานุน
ใส่ไว้นะคะ
อันนี้เขาอยู่ตรงนี้ ให้อยู่ไว้บนหลังคา
ลาไปด้วยเสียงหลอนๆหน่อยเปิดให้ฟังอีกรอบหน่อย ฮ่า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 ซื้อได้ที่ไหนคะ ซื้อที่ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยถ้าเพื่อนๆอยากซื้อ หาซื้อได้ที่ไหนคะ
DAY
มิสเตอร์ DIY นะคะ
แต่ที่ Lazada ก็มีนะ แต่มันนานมานาน
สั่งที่ Lazada ก็ได้แต่อาจจะรอของนานนิดนึง แต่ถ้าอยากได้เลยแล้วก็ได้เลือกหลายแบบมาซื้อที่มิสเตอร์ DIY สาขาอุบลสแควร์ได้นะคะ
ลาก่อนในเสียงคลิปหลอนๆ
เงย bye bye แล้วเจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PMikey family ให้ด้วยนะคะ ผมอยากได้ 1,000 อะไรครับ
ซุปเปอร์คอยผมก็ได้โล่วิดีโอเลย
1,000 Subscribe นะ อยากได้โล YouTube ใช่ไหมครับหน่วย
มาเลย
bye bye ไปกับเสียงที่หลอน